ลำดับต่อไปนี้ทำการดวลจุดโทษ ขออย่างหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นครับนักเตะห้ามร้องไห้
ตอนนี้เรามาติดตามการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนะฮะเป็น
เพราะเคยมีเหตุการณ์นักเตะร้องไห้มาแล้ว พอชนะแล้วร้องอย่าร้องไห้อย่างเดียวครับ
การแข่งขันรายการสองลม Rainy Cup
ขอเท่านี้ จะทำได้หรือไม่
ณ สนามสองลมสเตเดียม
น้องๆต้องสัญญาว่าถ้าเกิดยิงจุดโทษไม่เข้า
จังหวัดพะเยาครับ แมตช์ชิงชนะเลิศมาลุ้นกันในการดวลจุดโทษนะ
ห้ามซ้ำเติม ห้ามร้องไห้ เอาเลยครับลำดับต่อไปนี้ มาดูว่าทางด้านของ
ในระหว่างเกม ทั้งสองทีมเสมอกัน 0-0 ครับ
BT Soccer จะเป็นฝ่ายได้ยิงก่อนนะครับ BT
BT Soccer Academy พบกับเขลางซิตี้นะ
และจับตามองให้ดีครับ 3คนนะครับเพียง 3คน
และตอนนี้ครับการดวลจุดโทษ 3-3
จับตามองให้ดี เป็นจุดแรกและจุด2 นะครับเดี๋ยวดู
นี่ฮะ
ถ้าจุดแรกก็ยังเสมอกันอยู่
BT Soccer Academy กับเขลางซิตี้ BT Soccer Academy ยิงก่อนครับ
ผู้ตัดสินใจไปบอกว่าให้ยืนอยู่ในเส้น
เสมอในเวลา
ห้ามขยับ เอาเลยครับลำดับต่อไปเป็นการดวลจุดโทษ
0-0 นะฮะ
นี่คือบรรยากาศฟุตบอล การแข่งขันสองลมยุทธครับ 2025 เอาเลยครับดวลจุดโทษ เกมนี้
คนแรกของ BT Soccer Academy
มังกรเจอเพชรบุ๊ก มังกรเข้าไม่เข้า ถ้าบอกครับมังกรครับมังกรเข้าไปนะครับบีทีเข้าไปหัวได้เปรียบเอาเลยครับเขลางครับคุณ ทีโน่ เจอกับทางด้านของมอโต้ ทีโน่เขลางซิตี้เข้าไม่เข้า โอ้โหทีโน่ไม่เข้าครับทีโน่ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคนที่สองครับมั่วครับ พร้อมกับมั่ว ดู เอาละฮะก็ดูว่าผู้เล่นหมายเลข77ธนทัศน์นะครับ กาดมั่วเจอเพชรปุ๊บ อะไรจะเกิดขึ้นเข้าไม่เข้า
โอ้
โอ้โห
ยชนเสาครับ
ไม่เข้าเหมือนกันครับตอนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เสาเชียร์
ไม่เป็นไรคนที่สอง ของเขลางบิ๊กไบต้องยิงให้ตีเสมอ
เอาละครับเสมอครับ
บิ๊กไบต้องยิงให้ตีเสมอ
ยังหนึ่ง
ดูบิ๊กไบจะทำได้ไม่ได้
ยังเสมอกันอยู่ครับ
ทำได้ไม่ได้ โอ้โหดู
โอ้ยไม่เข้าครับ
โอ้โห เอาละคนสุดท้ายคนสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าคูเปอร์ยิงเข้า
ยังนำอยู่ครับ
บิ๊กไบจะเป็นแชมป์ทันที บิ๊กบีทีจะเป็นแชมป์ทันที
BT Soccer ครับ ยิงก่อนด้วยนะฮะ แล้วก็นำอยู่
บีทีเป็นแชมป์ทันที
โอ้ ยลูกนี้ครับเป็นโอกาสของเขลางอีกรอบหนึ่งครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่ เอาละฮะตอนนี้ต้องขึ้นอยู่นะครับ
<laughs>
เขลางต้องยิงให้เข้านะถ้าไม่เข้าเป็นจบนะครับ
โอ้กองเชียร์ครับเอามา
ถ้าไม่เข้าก็ถือว่าบีทีจะเป็นแชมป์นะครับถ้าไม่เข้าบีทีจะเป็นแชมป์นะครับต้องยิงให้เข้า
ไม่เข้าแพ้เลยครับแต่ถ้าเข้าต่ออายุครับ
ลูกนี้บีทีเป็นผู้นำ1-0นะครับแต่คนที่3ก็ต้องยิงให้เข้านะครับ โอ้ถ้ายิงไม่เข้าในบีทีเป็นแชมป์นะครับ บีทีเป็นแชมป์
ไม่เข้าครับ
บีที ซ็อกเกอร์อะคาเดมี่เป็นแชมป์รุ่น10 ปี ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเขลางของเราไม่เป็นไรครับเขลางซิตี้ โอ้ถือว่าหนึ่งลูกถือว่าทำให้ โอ้สถานการณ์ดี
โอเคครับผมก็
บีทีเป็นแชมป์ ได้แก่ที
ถือว่ารุ่น 10 ปีนะฮะในการแข่งขันรายการSONGLOM Rainy Cup
รองแชมป์ได้แก่ทางด้านของเขลาง
ผลการแข่งขันออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแชมป์
ไม่เป็นไรครับน้องๆไม่เป็นไร
รายการนี้เป็นของ
เป็นเกมแข่งขันกีฬาเขลางซิต
BT นะฮะเป็นของ
ี้อาคาเดมี่ไม่เป็นไรครับ
BT Soccer Academy
ไม่เป็นไรครับนี่คือเกมการแข่งขันรูปแบบพิเศษ
ตัวแทนจาก ภูซางนะฮะก็เอาชนะ
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
เขลังซิตี้ตัวแทนจากลำปางไปได้นะโดยการดวลจุดโทษนะครับผมก็ถือว่า
เล่นดีแบบนี้ขอเสียงปรบมือ บีที
เล่นได้ดีเยี่ยมทั้งสองทีมนะ
ซ็อกเกอร์อาคาเดมี่และก็ทางด้านของเขลางในรองแชมป์นะครับ
สำหรับ การติดตาม
โอ้โห
การแข่งขันรายการ
กรรมการก็เล่น
นี้ในรุ่นอายุ 10 ปีเรา
ต่อถ้วยหน้าสนามได้เลยครับโอ้โหความเป็นความตื่นเต้นความประทับใจ
จบเท่าคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อว่าหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีเราจะทำผลงานได้ดีกว่ารุ่น
โอ้โห
10 ปีหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้โห